ว่างไงเขาลำพูนเป็นใดสบายดีบอไม่ได้เจอกันนานคิดถึงอย่างแรงเลยนี่มากี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังเขาบอกว่ามาลำพูนนี่ไม่เคยลำพังนจริงวะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับพี่น้องวันนี้จุดประสงค์ในการลงมาที่ลำพูนแห่งนี้ก็เพื่อมาตามหาชัยชนะให้นายกอบจอคนต่อไปของพี่น้องชาวลำพูนจากพักก้าวไกลจะเป็นใครไปไม่ได้คุณเฮงบุร,รบีเตมมือร้ายเขาหน่อยแล้วและสาเหตุที่ผมบอกว่ามั่นใจ มั่นใจเกินร้อยว่าเราจะได้นายกแห่งเป็นนายกคนต่อไปของพี่น้องลำพูนก็เพราะว่าเลือดความเป็นประชาธิปไตยของพี่น้องชาวลำพูนและความไว้วางใจที่พี่น้องเคยให้เรามาพี่น้องทราบไหมครับว่าทั้งประเทศไทยในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาจังหวัด ที่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงออกมาเลือกตั้งถล่มทลายมากที่สุดในประเทศไทยคือจังหวัดลำพูนอันนี้ไม่ต้องบอกกันแล้วมันอยู่ใน DNA ของพี่นงลำพูนใช่ปะเขาบอกว่า87%อออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วความไว้วางใจที่เคยให้กับพวกเราพักก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่ง เกือบ1นึ่งแองคะแนนเฮ้ยเช็คคะแนนตอนนี้มันชนะอบจขนปัจจุบันแล้วนี่ครับพี่น้องครับตอนอนาคตใหม่เคยมาหาเสียงอยู่พี่น้องให้มา6 0 0 0 0กว่าคะแนนเขายุบไปหนึ่งพักสปีผ่านมาได้มาเกือบแสนสองสเท่าเบิ้นเบิ้นไปเลยใช่เปล่า แล้วบอกว่าคราวนี้จะมาขอยุบอีกเจ็ดสิงหานี้พี่นอกชาวลำบูรจะยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมที่กรุงเทพเขาได้ยินแล้วเนี่ยสงสัยเขาจะไม่ยุบแล้วหรอหัวหน้า <S 2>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  เขาจะยุบหรือไม่ยุบไม่ต้องสนใจในหัวผมไม่ได้คิดนะพี่ผมไม่ได้คิดว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปผมจะทำยังไง ผมคิดที่3มเลือกตั้งข้างหน้าผมคิดแล้วว่าแคนดิเดตนะยกคนที่3คนที่4คนที่5ต่อไปจะเป็นใครจะเป็นช่วงในการส่งต่อขนาดไหนเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขายุบไม่ยุบนี่คือการบริหารองค์กรนี่คือการวางแผนไม่ได้คิดแค่แค่การเลือกตั้งต่อเลือกตั้งครับเราคิดกันเป็น20ปี30ปีข้างหน้าทั้งนั้น เพราะฉะนนพี่น้องชาลํมพูนขอให้ไว้วางใจขอให้มั่นใจในพวกเราเหมือนเดิมการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาได้นายกอาจจะไม่ตรงปกมีสอวอมากั้นได้แต่เลือกนายกอบจอนี้ตรงปกนะเ,เลือกนายกเฮงก็ได้นายกเฮงนะไม่มีสอวอมากั้นแล้วนะเพราะฉะนั้นการเลือกตั้ง อ,อบอจจึงมีความสําคัญมากมีความสําคัญกับพี่น้องประชาชน,นอันอับที่หนึ่งเลยก็คือว่าเขาเป็นคนใกล้ตัวที่จะต้องมาแก้ปัญหาที่ใกล้ตัวพี่น้องน้ำไหลไฟสว่างเดินทางสะดวกก็ต้องเป็นนายกอ,อบอจไม่ใช่เฉพาะแค่ในลําพูนะครับแต่ทั่วประเทศ76จังหวัดก็ต้องมีนายกอ,อบอจเป็นของตัวเองความสําคัญของการเลือกอ,อบอจอันที่สองงบประมาณมหาศาลครับ งบประมาณ6 6 0 0ล้านนี่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งนั้นที่อบอจอจะต้องเอ้ามาใช้เมื่อกี้นายกเห่งบอกแล้วว่า420ล้านของที่นี่ก็เป็นภาษีของท่านเพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกคนที่มีความสามารถคนที่ท่านเชื่อใจได้ผมนี่เชื่อใจเขามากเลยตอนมาอนาคตใหม่ก็เจอเขาแล้วครับเขาเข้าอนาคตใหม่ก่อนพิธานะคนเนี้ย เพราะฉะนั้นผมถึงไม่อยากจะให้พี่น้องชาวลําพูนเชื่อใจเขาเหมือนอย่างที่ผมเชื่อใจในายกเองคนนี้อันต่อมานอกจากจะมีความสําคัญเป็นการเลือกตั้งใหญ่ต่อมาต้องมาการใช้งบประมาณมหาศาลแล้วต้องได้นายกตรงปกด้วยสอวไม่มีไม่มีสิทธิ์มาควา่ำ พักของเราเวลาเลือกนายกอบจอส่งอบจอนี่อาจจะไม่ได้ส่งทุกจังหวัดครับพี่น้องต้องขออภัยพี่น้องประชาชนคนไทยที่ดูอยู่ทางบ้านณนะนะตอนนี้เราเลือกครทีเรียของคนที่จะเป็นนายกอบจอได้นี่เห็นมากเห็นมากแม่คือต้องเอาคนที่ชนะได้ด้วยและเปลี่ยนได้ด้วยนะอันนี้คือเงื่อนไข ไม่ใช่ต้องการ30-40คนไปเอางบประมาณ3 0 0 0 0 0กว่าล้านครึ่ง1นึ่งของ66,000แล้วชนะแล้วขอให้มีงบประมาณมาใช้แต่ชนะแล้วต้องเปลี่ยนด้วยเพราะอ,อบจคือก้าวแรกของก้าวต่อไปถ้าเกิดเขาทําให้เราเสียชื่อเลือกตั้งอีก3ปีข้างหน้าพี่น้องก็อาจจะไม่เลือกก้าวไกลอีกอันนี้นี่เป็นสิ่งที่ทําให้พรรคก้าวไกลนี่แตกต่างจากแคนดิเดตนายกอบจคนอื่นแล้วก็ต้องใช้โอกาสนี้ในการขอใบพี่น้องอีกหลายจังหวัด ที่ภาคเก้าไกลอาจจะไม่ได้ส่งเพราะเราเน้นคุณภาพมาก่อนปริมาณครับพี่น้องคุณภาพต้องมาก่อนปริมาณชนะชนะแน่แต่จะเปลี่ยนหรือเปล่าต้องชนะด้วยและเปลี่ยนด้วยในจังหวัดนี่คือนายกน้อยไม่ใช่นายกนิดนายกน้อยนายกน้อยแต่ละคนที่จะมาเปลี่ยนแปลงจังหวัดของเขา มีความสําคัญต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องเลือกเข้ามาผมต้องไม่ทําให้พี่น้องผิดหวังต้องสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้คราวที่แล้วที่บอกว่าจังหวัดบางจังหวัดนี้น่ากลัวนะเราประมาทไม่ได้เลยประทุมธานีเป็นต้นพอเลือกตั้งที่เป็นเลือกตั้งระดับประเทศนี่มันต่างจากท้องถิ่นนะครับเราประมาทไม่ได้เพราะอะไรครับ พราะวาพมันเป็นเลือกตั้งระดับประเทศนี่ถ้าเลือกตั้งลวกหน้าได้ถูกไม่ถูกถ้าเลือกตั้งข้ามจังหวัดได้ถูกไม่ถูกถ้าเลือกตั้งข้ามประเทศมาก็ยังได้ถูกไม่ถูกแต่พอมันมาเป็นเลือกตั้งท้องถิ่นนี่ไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะว่าถ้าอย่างประชุมคณะ70กว่าเปอร์เซ็นต์แต่พอมาเลือกตั้งอ,อบจอเลยอยู่50เปอร์เซ็นต์จะชนะเลือกตั้งได้มันคืออะไรครับมันก็คือเอาเศษฐารส่วนก้าวไกลต้องเป็นเศษที่ออกมาเยอะประชาชนต้องเป็นส่วนที่ออกมาเยอะ พอมันหาออกมาได้เยอะก็ถึงชนะแต่คราวนี้ผมเช็คอบจอลำพูลผมไม่ห่วงละเพราะว่าเลือกตั้งระดับประเทศก็2 0 0แสนเลือกตั้งอบจอก็2 5 0 0 0อันนี้มันคือ D n a ความเป็นประชาธิปไตยของคนลำพูนที่ไม่ว่าใครก็มาเอาออกไปจากชาวลำพูนไม่ได้ใช่ไม่ใช่พี่น้องเพราะฉะนั้นถ้าการเลือกตั้งอบจอที่จะถึงในปีหน้านี้พี่น้องจดปฏิทินไว้ ตั้งนาฬิกาปลูกไว้เนิ่นๆแล้วไปเลือกเยอะๆให้ได้เหมือนตอนที่เลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีในปีที่แล้วได้นายกอปจชื่อเฮงวิระเดชแน่นอนปันห้องแต่สิ่งที่อยากจะพูดกับพี่น้องมันไม่ใช่แค่วิธีที่การที่จะเอาชนะอย่างเดียวแต่เราจะต้องเปลี่ยน การที่จะได้นายกอบจอย่างเขาทํางานแบบไร้รอยต่อกับพรรคเก้าไกลพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยสอสอก็มาจากของพรรคเก้าไกลการจะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนต้องทํางานอย่างไร้รอยต่อระหว่างจังหวัดกับสภาที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นผมมีความหวังครับว่าเวลานายกอบจใช้เขาอย่างน้อยจะต้องมีสี่เสาหลักในการทำงาน เหมือนกับเก้าอี้ที่พี่น้องประชาชนนั่งอยู่ตรงนี้ถ้ามันมีแค่3ขาพี่น้องก็คงล้มไปแล้วมันมีแค่สองขาก็คงนั่งไม่ได้หนึ่งขาก็ไม่ได้มันต้องมี4ี่เสาหลักสําคัญในการบริหารจังหวัดในแต่ละจังหวัดและ4เสานั้นก็คือ 1. เศรษฐกิจ 2. การศึกษา 3. สิ่งแวดล้อม 4. สาธารณสุขทุกจังหวัดที่เราส่งอบอจอมันคือสี่เสาสําคัญ ที่ผมคนที่เป็นกรดิเดนนายกก็จะต้องดูไปด้วยและช่วยโค้ชให้เขาด้วยว่าแต่ละจังหวัดมีเนื้อหาอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมและเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขเป็นเพนพอยต์เหมือนกันทุกจังหวัดถ้าจะส่ง10กก่าจังหวัด20จังหวัดนี่ก็คือ4เสานี้ต้องมีอยู่เพราะผมเชื่อว่าถ้ามันแก้ได้นะผมว่าชีวิตท่านดีขึ้น100%เเซตแน่นอน เศรษฐกิจดีขึ้นสิ่งแวดล้อมดีขึ้นสาธารณสุขดีขึ้นการศึกษาดีขึ้นมันต้องเกาถูกที่คันสักอันหนึ่งอ่ะทำได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องประชาชนก็ต้องรู้ว่าเราคือการเปลี่ยนแปลงที่มันจับต้องได้มันไม่ใช่แค่นโยบายลอยๆแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่พี่น้องประชาชนจับต้องได้เลือกตั้งเทศบาลเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งผู้ว่าอะไรก็จะก้าวไกลก้าวไกลแล้วก็ก้าวไกลเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นคราวนี้เศรษฐกิจ สังคมสิ่งแวดล้อมการศึกษาธนาสุขทุกอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมทำการบ้านไหมพี่น้องลำพูลแล้วครับและผมสรุปมันได้ในประโยคเดียวด้วยจังหวัดลำพูนคือจังหวัดที่มีรายได้ต่อประชากรสูงที่สุดในภาคเหนือเป็นอันดับหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันก็มีอัตราค่าตัวตายอันดับหนึ่งของประเทศไทยเช่นเดียวกัน และมีคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในจังหวัดลำพูนน้อยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในภาคเหนือแค่เอาข้อมูล3-4ตัวนี้มารวมกันเนี่ยมันบอกอะไรหลายๆอย่างให้กับคนลำพูนได้นะครับในขณะที่คนทั่วไปอิจฉาคนลำพูนคนกรุงเทพมหานครมองมาที่ลำพูนแล้วรู้สึกว่าน่าอยู่นักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่นนักลงทุนจากเดนมาร์กนักลงทุนจากอเมริกาบริษัท ใหญ่ๆโรงงานใหญ่ๆกว่า400โรงที่เลือกลำพูนเป็นบ้านของเขาเขามองเห็นว่าลำพูนดีมีศักยภาพเป็นเมืองหัตถอุตสาหากรรมเป็นเมืองอุตสาหากรรมที่ต้องใช้ฝีมือฝีมือมีอยู่ไม่กี่จังหวัดในประเทศไทยที่พูดได้อย่างลำพูนแต่ในขณะเดียวกันต่อประชากรแสนคน21คนฆ่าตัวตายทุกปีอันดับหนึ่งของประเทศไทยไม่ใช่ของภาคเหนือนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทย อัตราผู้พิการอันดับหนึ่งของประเทศไทยสัดส่วนคนที่อายุ18ถึง25ที่จะต้องเป็นฟันเฟืองของเศรษฐกิจเป็นพลังกำลังวังใช้เศรษฐกิจ9%ครับค่าเฉลี่ยประเทศไทย13%ครับน้อยเป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือเช่นเดียวกันมันเกิดอะไรขึ้นกับลำพูนบ้านเกิดของเราที่เศรษฐกิจรายได้ต่อประชากรสูง200,000เชียงใหม่นี่1ส0 0 0 0สามเองนะน้องสูงกว่าเชียงใหม่เกือบแสนบาทเลยนะต่อปีเนี่ย แต่คนไม่มีความสุขในขณะที่คนกรุงเทพมหานครรู้สึกโอ้สโล,โลไลฟ์อยากมาอยู่อยากย้ายมาอยู่แต่คนลำพูนตรงนี้ไม่มีความสุขงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆอย่างแพนดอร่าบริษัทใหญ่ๆอย่างบูราตะบริษัทใหญ่ๆอย่างธนกะบริษัทอย่างฟริตโตเล่พวกนี้นี่ผมเคยเจอพนักงานเจอซีอโอของเขาเวลาที่มีประชุมสถานทูตเขาก็จะเชิญมาเขาาก็บาเล่าให้ผมฟังว่าเมืองนี้น่าอยู่ยังไงแต่สําหรับคนลำพูนแล้วมัน ไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจที่เราคิดว่ามันเป็นเศรษฐกิจน้ําหยดที่มันจะต้องไหลลงมาครับเพราะมันไหลสู่คนลําพูณมากขนาดไหนการศึกษาของคนลําพูณพร้อมที่จะรับกับเศรษฐกิจที่เติบโต4% 5%ของคนลําพูนหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่นายกอบจอคนต่อไปต้องคิดคิดว่าทำยังไงให้การศึกษากับอุตสาหกรรมมันเชื่อมกัน ทำให้คนลําพูนคนรุ่นใหม่ลําพูนยังอยากอยู่บ้านไม่อยากไปอยู่ที่ไหนไม่ใช่ว่าอยู่แค่เก้าเปอร์เซ็นต์แต่ในว่าในระดับประเทศอยู่สิบสามเปอร์เซ็นต์คนอื่นเขาหายไปไหนหมดให้ให้สามารถที่จะจบอยู่ที่ลําพูนและทํางานอยู่ที่ลําพูนได้ผมอยากจะเอาบริษัทพวกเนี้ยเชิญชวนเขาแล้วมาทําหลักสูตรกับโรงเรียนที่ลําพูนเนี่ยทาหลักสูตรกับอาชีวะที่ลําพูนอย่างนี้พอจบจากที่ลําพูนไปปุ๊บสามารถทํางานอยู่ในลําพูนได้เลยทําให้คนอยู่ให้เศรษฐกิจที่ มันน้ำหยดลงมาหาคนเนี่ยมันอยู่กับคนลําพูนได้สิ่งแวดล้อมครับเมื่อกี้พูดเศรษฐกิจครับการศึกษาลงก็ไปแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าข้ามการสิ่งแวดล้อมมีโรงงานขยะ93โรงในลําพูนครับไม่ได้มาตรฐาน92โรงครับแม่น้ํากวงถึงได้เป็นอย่างนี้คราวนี้พอเราขยายเศรษฐกิจมากๆขยายเศรษฐกิจมากๆแต่เราลืมดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมสามสี่เดือนก็ PM 2.5ขยะที่ออกมาไม่ได้รับการดูแลขยะปีหนึ่งแสนกว่าตันนี่พวกนี้อยู่ในหัวหมดแล้วไม่ต้องอ่านโพยไม่ต้องจำเลยคือผมผมอยากจะเปลี่ยนมันให้ได้จริงๆและในฐานะที่ผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งผมก็อยากจะทำงานกับอ,อปจอให้ได้แล้วเราก็เห็นอยู่ว่าปัญหามันยังไงอาการศึกษาอาชีวะกับมัธยมปลายคุณอันดับหของประเทศนะ แต่ปฐม,มวัยอายุ0-5คุณอันดับ5สุด5เหมือนกันตนโลจากท้ายนะแสดงว่านายกอบจอคนต่อไปงบ420ล้านที่ว่าเราลงทุนเรื่องการศึกษาเนี่ยต้องลงทุนกับเด็กอ่อนอายุ0-6อนุบาลแย่มากน้ําหนักมีถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยนมวัวของอลําพูนเป็นต้นเนี่ยไม่ต้องขายขายครับข,ขายเข้าโรงเรียนเนี่ยให้ลูกหลานของคนลําพูนเนี่ยได้มีน้ําหนักตัวได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง มองเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าปัญหาต่างๆมันเป็นยังไงสุขภาพส,สอสเสือสุดท้ายไม่ต้องพูดถึงสุขภาพจิตสุขภาพจิตของคนลําพูนต้องได้รับการดูแลเมื่อกี้ว่าที่ผู้สมัครก็พูดไปแล้วเรื่องรอพสตเพราพะว,าว่าต้องมีการดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพไม่ใช่แค่สุขภาพกายอย่างเดียวแต่รวมถึงสุขภาพใจด้วยเป็นสิ่งที่อบอจอมีงบประมาณพอและสามารถที่จะทำได้ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเอามาเชื่อมกับการศึกษาเรื่องของการศึกษาดูแลทั้งอาชีวะด้วยดูแลทั้งปฐมวัยด้วยศูนย์หนึ่งด้วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกับเรื่องเศรษฐกิจทําให้การท่องเที่ยวกับมาคึกคักรวมถึงเรื่องสาธารณาสุขที่ดูแลให้คนสุขให้คนลํำพูนมีสุขภาพกายสุขภาพใจดีมากขึ้นเนี่ยครับถ้าท่านมีเวลาให้ผมห้านาทีแล้วบอกว่า ทำไมต้องเลือกพักก้าวไกลหรือพักก้าวไกลต่างจากพักอื่นยังไงหรือคุณเฮงวียเดชแตกต่างจากแคนดิเดตนายกอบจอคนอื่นยังไงก็เพราะอย่างเนี้มันมองขาดมันมองทะลุและพร้อมที่จะทำงานแล้วว่าในการบริหารจัดการพวกนี้จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นผมขอครับยังมีเวลาอีก4 5หเดือนท่านนายกไม่ลาออกก่อนนะ 4- 5หเดือนนายกอบจนะครับ <laughs> ถ้ายังมีเวลาทำงานขอให้พี่น้องประชาชนที่มาวันนี้ฟังทั้งสอสอฟังทั้งหัวหน้าพักฟังทั้งผู้สมัครฟังทั้งผมแล้วรู้สึกชื่นชอบในการทำงานของพักคก้าวไกลเคยให้ความไว้วางใจในระดับประเทศมาแล้วตั้งแต่ปี62ตั้งแต่ปี66อยากได้นายกตรงปก ไม่มีสวมากัน้นเออเหมือนผมปีที่แล้วเลยนี่เออวันนี้ปีที่แล้วมีคนเอาหุ้นสื่อมายัดใส่หน้าผมอะแล้วผมก็ชนะกลับมาเป็นตสเนี่ยเอ้หัวหน้าวันนี้มีเวลาปลาใสซัดก,กกตอนหน่อยว่าเนี่ยอารมณ์ช่จะขึ้นก็เลยจะลงโอเคโอเคพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวจะปิดประเด็นเดี๋ยวผู้สื่อข่าวพลาดหัวผิดวันนี้เรามาตามหาชัยชนะให้กุนเฮงเวีระเดชคราวนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนถ้าเชื่อแล้วชอบแล้วจะออกมาใช่สิทธิ์ใช้เสียงเหมือนปี6 6เด้เลยมาเยอะๆอยากให้มาเยอะกว่าเดิมได้ไหมครับพี่น้องครับไปเลือกตั้งอย่าไปคนเดียวได้ไหมครับพี่น้องพาไปอีกสักสามสี่คนได้ไหมมีพ่อบอกพ่อมีแม่บอกแม่มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้อง มีแฟนบอกแฟนไอ้คนพูดอยู่เนี่ยยังไม่มีแฟนโอเคที่พูดมาทั้งหมดพวกคุณจำไม่ได้เลยแต่ตอนนี้คุณจำได้แล้วผมรู้ <laughs> ช่วยกันครับใช้เวลาที่เหลือบอกพี่น้องชาวลำพูนว่าอบอจอสำคัญมากต้องเลือกและต้องเลือกพักก้าไกลเท่านั้นให้คุณเฮงได้เข้าไปทำงานอย่างไร้รอยต่อ ส่วนคนที่อาจจะเป็นคนลำพูนมีใช้สิทธิ์ใช้เสียงอาจจะไปอยู่เชีงยงใหม่บ้างอาจจะไปอยู่ขอนแก่นบ้างอาจจะไปอยู่ชนบุรีบ้างอาจจะไปอยู่นิวยอร์กอาจจะไปอยู่โตกเกียวบ้างต้องบอกเขาครับขอความร่วมมือจริงๆกลับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้เยอะๆคราวที่แล้วมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง2องแสนห้าคราวนี้ขอให้มากกว่าเดิมและเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่านายกอบจคนต่อไปของลำพูน ชื่อคุณเฮงวีระเดชแน่นอนครับขอบพระคุณมากครับขอเสียงบนมือให้กับประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตด้วยครับและขอเรียนเชิญทีมผู้สมัครสจนะครับว่าที่ผู้สมัครนายกอบผู้สมัครนายกอบจของก้าวไกลครับแล้วก็สสนะครับรวมถึงหัวหน้าพักคุณไิติมนะครับโฆษกพักเชิญขึ้นถ่ายรูปร่วมกันบปนเวทีครับและสสทุกคนนะครับสสนิติพลนะครับสสปวิตาครับ สสอ,สอ,อรพันธ์นะครับสอสอบุญเลิศน,นะครับแล้วก็สอสอปักกรบุตรด้วยนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญพี่ปักกรพุตด้วยครับตอนเชิญแล้วอยู่บนเวทีแล้วนะครับไอติมนะครับกำนันต้อมด้วยนะครับเรียนเชิญครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจัดระเบียบสักนิดหนึ่งทันงนี้มาอ่นานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ นี่เลยเออมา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 พี่เตอ๋อพี่เตอ๋อพี่เตอ๋เตอนี่เลยโอเคอ่ะกล้องไหนครับกล้องไหนยกมือเอากล้องกล้องหลักก่อนนะครับกล้องนี้นะครับมอง